เดี๋ยว กูยังไม่ทำโอ้ยเฮียคนจะคิดว่าจะไปดู มันขอตอบอะไรให้ดี โอ้ยเฮียตรงนั้นแหละจัง มาฮะก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมเป็นเชียร์ฟอป้าเสียไปโทนะครับ ซึ่งวันนี้เราเล่นฟรีไฟอีกแล้วใช่เราเล่นฟรีไฟแล้ว เราก็จะไปเล่นโหมดปมปริศนาฆาตกร เราไปเล่นเกมกันเลยนะ ซึ่งเกมนี้ก็จะเล่นได้ทั้งหมด12คนด้วยกันนะฮะ เริ่มเกมสี เริ่มเกมสี ซึ่งมันก็อยู่ในโหมดคราฟแลนด์นะฮะ เป็นชื่อว่า Mr. Beast Mystery Tower ไม่ใช่ Mr. Beast ใช่ ไม่รู้ ก็เกมนี้ก็เล่นง่ายๆนะจะมีสามอาชีพด้วยพลเมืองนายอำเภอก็ฆาตกรเปิดไมค์ด้วยครับ ผมได้เป็นนายอำเภอ สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่วยคุยหน่อยก็ดีนะฮะ ห้ามไม่ใครรู้นะว่าเราเป็นนายอำเภอนะฮะ ห้ามไม่ใครรู้นะว่าเราเป็นนายอำเภอ เฮียเมื่อกี้ลืมปิดไมค์ กูใจหายว่าไปสัตว์ นี่แหละหน้าที่นายอำเภอ ยาว มึงเป็นด้วยไหมเนี่ย อย่างน้อยฆาตกรตัวนั้นก็ตายไปแล้วฮะทุกคน ก็นะ รู้สึกดีจังเลยได้ฆ่าคุณ เฮ้ยไม่ใช่ดิได้ฆ่าฆาตกร ก็เดี๋ยวฆาตกรอีกตัวอยู่ไหนคือพลเมืองนะฮะ ถ้าพลเมืองทำภารกิจ จนหมดทั้ง5ภารกิจนะฮะ พลเมืองก็จะได้นะฮะก็จะได้ปืนแล้วก็จะกลายเป็นนายอำเภอนะฮะ ส่วนถ้านายอำเภอตาย นะก็จะนั้นมันจะ drop ปืนครับ จะ drop ปืน มันจะ drop ปืนให้ พลเมืองดีเก็บต่อได้นะฮะ ผิด เฮ้ยอย่าตามกู อย่าตามกูเฮีย เป็นจริงปะเนี่ย แต่ถ้ามันเป็นมันคงควักมีด ผมก็ไม่ไว้ใจ หยุด หยุด นอนลงนอนลงนอนลง ผมน่าจะยิงมันไปตั้งแต่แรกนะครับ เฮ้ยจริงเกมนี้ก็ไม่มีอะไรอะ มีแต่ดูกับดูแล้วก็ดู นะแล้วก็ฟังเสียงแล้วก็ดูแล้วก็ดูแล้วก็ทำแล้วก็ดูแล้วก็ดูแล้วก็ทำ เกมไม่แค่นี้เหรอวะ อุ้ยจะมี500แล้วกูจะได้แล้วยานอย่างรู้ก็คือ อันนี้ของฆาตกรนะ คืนนี้ก็จะแบบนั่นนะ skill กดใช้แสดงตำแหน่งผู้เล่น ทั้งหมดเป็นเวลา5 วินาที cooldown 30 วิโอ้โหโคตรโกงอันเนี้ย เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเริ่มถือกระทะแล้วอ่ะกระทะทองแดงกำลัง ปุ้ง เฮ้ย เรียบร้อย ครบ500 เหรียญละอ๋อ เลย ใส่เลย ตอนแรกผมใช้ไอ้นั้นนะฮะล่องหนก็จะมีแสงสีฟ้าอยู่ที่พื้นนั่นคือล่องหน เป็นของฆาตกรนะ โหได้เป็นพลเมือง มึงหรือเปล่าแล้วมึงอีกรอบอ่ะนะ ว้าเลยรับบัฟสายฟ้ามาแล้วหวาน บัฟสายฟ้าแล้วก็อยากรู้ว่าแถวๆนี้มีฆาตกรหรือเปล่าที่กูอยู่ มึงออกเกมทำไมอ่ะเพื่อน อืมอืม อืมเจอ เอาละมือสังหารกำจัดทุกคนแล้ว โอเค ไปตาต่อไปกันเลยนะ เวลามันหมดดิ นาทีสาม ขอเป็นฆาตกรบ้างเถอะอยากเป็นมากเลยอะครับ ครับเดี๋ยวครับ กูไม่ได้เป็น จบละ อะไรอ่ะ เออ กูรู้แล้ว ไม่ได้เป็น อะไรอะกระแทกหัวดังปุ๊ก ยืนนิ่งไหม นั่นแหละนายอำเภอ ยิงมัน ยิงมันเจ็บซ่า มาซ้ำศพด้วยนะอำเภอกูไม่โคตรโหด เดี๋ยวเฮียนายอำเภอโคตรโหดตัดซ้ำศพ ไม่ต้องไหน นอนไม่มีคนที่มาลังกูขึ้นไม่ขึ้น ไม่ขึ้นไม่ขึ้น กูไม่ได้เป็นกูอยากเป็นนะ เดี๋ยวกูจะไปทำอะไรเขาบ้างดูดิกูจะได้เป็นฆาตกรไหม แรงโกมึงออกไปให้กูอยู่แรงแพลตินัม ไกลๆ อีโน่เหรอใช่ใช่ มึงเหรอ มึงได้เป็นฆาตกรสองรอบเอ้ยมึงได้เป็นนายอำเภอสองรอบติดเลยนะ ผมว่าผมไปหาที่แอบดีกว่า แป๊บนึงนะ อุ้ยเมื่อกี้ผมเหยียบหัวฆาตกรขึ้นมานะเนี่ย <laughs> ฆาตกรมันอยู่ตรงนี้
ไปขึ้นไม่ได้ไก่
ไก่เอ้ยไก่ไก่ไก่กูเหยียบหัวมึงขึ้นมากูเหยี
ไก่ขึ้นไม่ได้ไก่ขึ้นไม่ได้
ยบหัวมึงขึ้นมามึงไปหาเพื่อนมาช่วยเหยียบไป โคตรยอมเลยว่ะทุกคน อะ เออ กูไม่น่าโง่ยืนตรงนั้นเลยวะ ฆาตกรมัน <coughs> ฆาตกรผมขาว ฆาตกรผมขาวครับ ฆาตกรผมขาว นายอำเภอฆาตกรมีผมขาว ฆาตกรมีผมขาวเลย ตอนนี้ฆาตกรมัน เสียงเหี้ยอะไรวะ ตอนนี้ฆาตกรไปที่เสาไม้ตรงกลาง ตอนนี้ฆาตกรไปที่ห้อง ต้นไม้ที่มีกระจก ตอนนี้ฆาตกรออกมาที่แคมปิ้ง ฆาตกรออกมาที่แคมป์ไฟ ตอนนี้ฆาตกรกลับเข้าไปในห้องดอกไม้ฆาตกรกลับเข้าไปในห้องดอกไม้แล้ว
หัว
โอ้โห ที่ขนาดกูบอกกันนะ แอคชิบหายฆาตกรกูอยากบอกเลยว่าอ้วก อีกสักตา คือผมจะเล่นจนกว่าผมจะได้เป็นฆาตกรสักตาหนึ่งอะตาเดียวพอ ขอให้ได้เป็น สักตา กูจะดีใจ ขอสัมผัสไปอยู่ จิมมี่ เอิร์ธไปแย่ต่อ พ่ใจ Murder Mystery Tower ก็สรุปตรงนี้มันอ่านว่าอะไรนะฮะ Mystery Twin Two Two One Two Win Two Two ถูพื้นมาถูถูถูอ่ะถูถูถูอ่ะถูพื้นอ่ะถูถูถูไม่ใช่ ขอให้ได้เป็นฆาตกรได้โปรด ผี ขอให้ได้เป็นฆาตกร ขอให้ได้เป็นฆาตกร <gasps> กูขอแล้วแบบ นะ นั่นแหละ อุ้ย ไม่ใช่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  ใครตายวะ ไอ้เสื้อแดงอ่ะไม่ใช่อ่ะผมรู้ว่าหนึ่ง เฮ้ย โดนตายนั่นหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่นี่แต่ฆาตกรมีสองคนนะ กลัวจังเลยนี่กลัวจังเลยนี่ กลัวจังเลยนี่ ใครตามมาเออมึงอย่าตามมึงอย่าตามเออ น่ากลัวจังเลยนี่แต่ละคนนี่ น่ากลัวจังเลยนี่ ฆาตกรเหลือหนึ่ง กูเห็นนะว่าฆาตกร ไอ้เหี้ยฆาตกรตาบูดตาบอด กูไปแล้วฆาตกร โอ้ my god ฆาตกรตัวเป็นๆเพิ่งเคยเห็นมันตามมา ตามกูมาหรือเปล่าวะ โอ้ไอ้เหี้ยฆาตกรมึงตาบอดชิบหายมึงมองไม่เห็นตาบอด อะ อะไรวะง่ายจัง มา ตาเนี่ยขอให้ได้เป็นฆาตกรเลยกัน อืม ขอให้ได้เป็นฆาตกร นะโม ได้เป็นฆาตกรแน่นอนท่องคาถานี้ นะโม ไอ้เหี้ยขนาดกูท่องนะโมไปขนาดนั้นกูยังไม่ได้เป็นเลย ใกล้ๆนี้ไม่มีมือสังหารเยสโซ จริงหรือเปล่าล่ะ ตรงนี้ไม่มี โดตายล่าสุดกูได้ยิน อุ้ย เฮียกูวิ่งเสียงฆาตกรบอก คิดไปเองคิดไปเอง มึงทำใช่ไหม คือทุกคนถ้าผมจนมุมจริงๆอ่ะผมจะขึ้นไปบนหลังคารถแล้วนะถ้าผมจนมุมอ่ะนะ ว้า20 นาทีแล้วล่ะสุด อุ้ย อะไรอ่ะกูได้ยินเสียงคนตาย กูได้ยินเสียงคนตายจริงๆ ใครเป็นนะ ใครเป็นนะกูไม่รู้ เดี๋ยวตรงนี้สุดท้ายแล้ว เร็วป่า เฮ้ย นะมันทุ่งการฆ่ากันเกิดขึ้น ดีนะกูได้รับพลังเร็วป่า ตามกูมาม่วง บ้ากูได้ปืนละ มาดิฆาตกรอยู่ไหนฆาตกรอยู่ไหนบอกมาดิ ฆาตกรมันอยู่ไหนนี่ เรียกเรื่องฆาตกรว่ะ เรื่องฆาตกรว่ะ ฆาตกรอยู่ไหน ฆาตกรอยู่ไหน ไอ้จาดไอ้จาดมันกูเนี่ยไอ้จาด โอ้โห ยังไม่ได้เป็นฆาตกร โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รับกูหน่อยสิ โอ้ยเหี้ย หวังเลยจับไม่ได้จริงๆ อ้าวเหี้ยมันออกไปแล้วเนี่ย โอ้ ไม่ได้ มีแค่น่าจะมีหลาย EP ถ่ายโคตรนาน ถ่ายมา22เอ้ยถ่ายมา23นาทีและไอ้เหี้ยคลิปมันก็ยังไม่จบสักทีเพราะกูยังไม่ได้เป็นฆาตกรนี่ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ลืมปิดมั้ง ไอ้สัสอย่างน้อยก็ไม่มีใครรู้หรอก โอ้ นี่แหละฮะทุกคนที่คลิปมันจะไม่จบเพราะอะไรเกมมันกดสตรีม อ้าวโหกูรู้เลย ไอ้ฮายาโตะหัวขาวครับฮายาโตะหัวขาวเป็นครับ ฮายาโตะหัวขาวเป็นแน่นอนครับ ไอ้เหี้ยชัดเจนชิบหายเมื่อกี้ กูชัดเจนมากเลยพอทำภารกิจเสร็จปุ๊บทีนี้ผมเห็นไอ้ฮายาโตะมาใกล้ผมใช่ไหมทีนี้พอทำภารกิจเสร็จปุ๊บมันบอกว่า ภารกิจเสร็จแล้วใกล้ๆนี้มีฆาตกร จริงด้วยครับไม่แต่ตอนนี้ไม่มี ยังไม่แต่นี้ไม่มีฆาตกร ยังไม่มีปืนอย่าไปฆ่าเขา ไม่มีปืนเขาให้ เฮ้ยเหี้ยภารกิจที่เดียวกัน ฆาตกรมีสองคนนะ โอเคฮะผมจะรีบไปทำภารกิจเดี๋ยวนี้เลย อะไรนะ ผู้หญิงใส่ชุดสีอะไรนะ ผู้หญิงใส่ชุดสีอะไร ผู้หญิงใส่ชุดสีอะไรที่เป็นฆาตกรอ่ะ สีฟ้า เฮ้ยไอ้นั้นไม่ใช่ฆาตกร นี่เปล่าวะ ไม่กล้ายิงว่ะ ใครวะ พึ่งเฮ้ย นี่เหรอนี่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ คนไหนอะ คนนี้อะ คนนี้ได้ไหม โอ้โห ผู้หญิงเสื้อเหลือง ผู้หญิงเสื้อเหลือง ผู้หญิงคนไหนวะ เสื้อเหลืองจริงด้วย ไหนวะ แล้วเสื้อเหลืองอยู่ไหนล่ะบอกมาสิ อ๋อเวลาหมดเวลาหมดเวลาหมดฮะทุกคน เย่เวลาหมดเย่เย่ของฆาตกร กูจะฆ่า ไอ้เหี้ยกูของฆาตกรได้ไหมสัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยถ้ากูได้เป็นกูจะดีใจมากเลยแต่นี่กูไม่ได้เป็นไงเหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่อยากให้กูได้พูดคำหยาบเลยกูจะพูดไม่หยุดเลยไอ้สัตว์กูขอได้เป็นแค่ฆาตกรแค่รอบเดียวนี่ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ อืมมา มามา มา อุ้ยไอ้เหี้ย มึงยิงกูทำไม มันยิงผมทำไมผมอยากรู้